กราบสวัสดีครับ กับบรรยากาศบดบดมืดมืดๆที่อำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเจียงไฮ้ครับผม วันนี้เอาก้ามาเต้นมาไว้ที่สวนครับขอบรรยากาศที่สวนก่อนครับบดบดบนมืดฝนอ่อยใหญ่เอ <laughs> อันนี้เนี่ยเมนูได้อย่างได้ผมครับนี่เออ พ่องว่าเอาดองไว้กับลาบไอ้เนาะพ่องก็ว่าใส่แกงแคครับ เอากับดิบก็ถ้าจะได้อยู่ครับผมรอมันแก่มหน่อยก่อนจะเอาไว้ดองกับลาบครับดองน้ำปลาเหมาะๆเนาะ ดอกคายังคือครับผม เอาใส่ขวดแล้วสวกน้ำปลาใส่เลยอย่างเหมาะอย่างงามครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมสงบครับผมอะไรเลยมุมสงบอีนี่ <laughs> เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ <laughs> ขอบรรยากาศโดยรอบก่อนครับผม มุมนี้ก็เอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นครับปื้นเก้ามาตากบนี่สวรรค์เลยอะมาขอบรรยากาศตั้งบนครับ อันนี้ก็คือเป็นดอยพระบาทครับผม นี่ครับดอยพระบาทครับผมอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายครับกูเตือก็หันเปิ้นไปซ้อเฮ็ดกันอยู่นะครับอ่าแต่เฮ็ดทอบนี่บ่หันไข่ออกเน้อสวนมักจะเป็นเฮ็ดแดงเฮ็ดไข่ห่านนะครับผม ที่เปิ้นเก็บมาขายมาอย่างกันนะครับ หลายท่านถามว่ามาอำเภอเวียงเชียงรุ่งเนี่ยสามารถไปอำเภอไหนต่อได้พ่องครับ ไปได้ทุกอำเภอครับ แม่จันเจียงแสนเจียงของแม่สายไปได้หมดครับผม